ในการเตรียมตัวสำหรับการชิงแชมป์โลกเนี่ย ทุกคนก็เตรียมตัวเต็มที่นะครับอันที่หนึ่งเลยคือความมุ่งมั่นนะทุกคนตั้งใจที่จะ ทำอย่างดีที่สุดในการชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็เรื่องของ ร่างกายนะตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีคือเราไม่มีนักกีฬาบาดเจ็บเลยนะครับในการแข่งขันที่ผ่านมาแล้วก็ สิ่งที่เหลือเนี่ยก็คือจะต้องปรับใน ยุทธวิธีที่สำคัญ ก็บุ๋มบิ๋มเพิ่งจะเล่นได้ก็เล่นได้ดีด้วยนะครับเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วก็เรามีนักกีฬาหลายคนเนี่ยเริ่มฟื้นฟูเริ่มดีขึ้นนะครับแม้กระทั่งไก่ก็ดีเตยก็ดีแนนก็ดีนะครับเราคงจะต้องปรับในเรื่องของยุทธวิธีในการเล่นแต่ละตำแหน่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของแผนการเล่นที่จะเตรียมแข่งขันกับอียิปต์กับสวีเดนแล้วก็เนเธอร์แลนด์อันนี้ จะเรียกเป็นแผนวันต่อวันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ทีละวันนะครับทุกคนก็ มุ่งมั่นตั้งใจมากก็ต้องขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนนะครับแล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับสำหรับ การเตรียมตัวผมก็ ช่วงนี้ก็ให้เขาพักผ่อนนิดหน่อยนะครับก็ได้พักวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็กลับมาซ้อมเตรียมตัวกันเต็มที่นะครับในช่วงก่อนที่เราจะแข่งชิงแชมป์โลกนะครับเรามีการประสานงานมาจาก 2-3 สมาคมกีฬานะครับแต่ว่าท่านนายกก็ได้ตอบตกลงและเราจะ ฝึกซ้อมร่วมกับทีมชาติจีนนะครับแล้วเราอาจจะทำ friendly match กัน1แมตช์ประมาณน่าจะวันที่ 19 ประมาณนี้ประมาณ 18 หรือ 19 เราจะทำ friendly match กับประเทศจีนในโอกาสที่จะฉลองครบรอบ 50 ปีด้วย ในส่วนทีมอื่นเนี่ยก็ขอติดต่อมาจะขอลง friendly match ด้วยแต่ว่าอาจจะดูเวลาว่าอาจจะ ไม่ได้นะครับเช่นทีมยูเครนนี้ครับหรือว่าแม้กระทั่งทีมอเมริกาซึ่งตอนนี้เนี่ย ต่างคนแผนในการเตรียมตัวของแต่ละทีมเนี่ยมีความแตกต่างกันอาจจะไม่เวลาอาจจะไม่ลงตัวนะครับในตรงนี้ก็เป็นแผนขั้นต้นของการเตรียมตัวฝึกซ้อมซึ่งเราจะฝึกซ้อมอยู่ที่การกีฬาประเทศไทย ศูนย์ฝึกซ้อมทีมชาติของเรานะครับเพื่อที่จะทำ ทุกอย่างให้มันพร้อมเรื่องของร่างกายทำกายภาพฟื้นฟูแล้วก็ ช่วง 10 วันเนี่ยครับเราจะปรับ การฝึกซ้อมทางด้านร่างกายเป็นแบบความเร็วและความคล่องตัวมากขึ้นนะครับเราได้ความแข็งแรงมา ที่ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็คงไปคุยกันต่อในเรื่องที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับที่จะเตรียมชิงแชมป์โลกกันแล้วก็คิดว่าทุกคนก็จะเต็มที่กับมันนะครับ
พูดเรื่องตู้เย็นหน่อยครับ กับนักกีฬาดูว่ามันเกินไปไหมครับ
<laughs> ก็ครับ ก็เป็นเกมการแข่งขันนะครับซึ่งนักกีฬาของเวียดนาม น้องเขาก็ ทุ่มเทให้กับการแข่งขันอย่างเต็มที่ก็แข่งในบ้านเขานะครับ ทางยุทธวิธีในการเล่นเขาก็จะเป็น key player หลักนะครับเขาก็ตบไปประมาณ 72 ครั้ง ได้แต้มประมาณ 47 แต้มก็ถือว่าเป็นแต้มที่เยอะมากนะครับ แล้วก็ในเซตที่5เนี่ยตบไปทั้งหมด 15 ครั้งได้แต้มมา 10 แต้ม ก็ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าใครสามารถที่จะทำแต้มจากการตบได้มากขนาดนี้ ก็ถือว่าเขาเป็นนักกีฬาที่มีความสำคัญกับทีมเวียดนาม แล้วก็ค่อนข้างกระโดดเด่นมากนะครับ เราก็พยายามเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับ สู้กันเต็มที่ก็ชื่นชมสปิริตของนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะให้ได้ แต่ก็เสียดายเรายังไม่เข้าถึงเป้าหมายในสัปดาห์นี้นะครับเหลืออีกนิดเดียวเกือบจะทำได้ แต่ทุกคนก็ยังมีขวัญและกำลังใจที่ดี แล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นที่ดีสำหรับการที่จะเตรียมตัวไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ